ครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงก็เพื่อนพี่ๆทุกท่านด้วยน้องๆด้วยนะครับผม ก็มาดูชมกันแบบนี้กันก่อนนะครับผมอันนี้ก็ ดอกแบบนี้นะครับผม ความสวยงามประมาณนี้นะแล้วก็ตัวนี้ก็ดอก นี้นะ <laughs> ดอกชูรีตัวนี้ก็จะเป็น ตัวนี้นะตัวนี้แหละ โอเคนะครับผมสามต้นนี้อยู่ที่สามร้อยบาทรวมส่งนะครับผมแต่ว่าไม้ก็ไม่ค่อยได้สมบูรณ์มากมายหรอกนะเราต้องไปเลี้ยงอีกครั้งหนึ่งจะได้สวยๆกลับมาสมบูรณ์ดีๆ ก็ใช้ได้แหละนะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าไม้ที่สวยอย่างอย่างไม้ลักษณะแบบนี้นะอันนี้เป็นไม้ที่ดูแลพิเศษหน่อย ก็เป็นไม้ที่สวยหน่อย ก็อันนี้ใบเรื่องเหลืองๆแล้ว ยังไม่ได้ส่งให้ให้คุณน้าเลยนะขอโทษด้วยก็ขอโทษทุกท่านด้วยยังไม่ส่งไม้เลยครับผม อันนี้ก็เป็นไม้ที่ธรรมดานะแต่ว่ากิ่งแหมใช้ได้นะเพราะว่ากิ่งขึ้นลำสวยนะ หลายลำด้วย <laughs> หลายลำด้วย ธรรมดานะธรรมดาลูกผสมยักษ์ญี่ปุ่นฮอลแลนด์อันนี้ลูกผสมยักษ์ญี่ปุ่นฮอลแลนด์นะ อันนี้เป็นฮอลแลนด์นะ <laughs> อันนี้ฮอลแลนด์ดอกร่วงหมดนะจริงๆฮอลแลนด์ด้วยดอกดกมากนะดอกร่วงหมด เป็นดอกธรรมดานะธรรมดาเลยนะธรรมดาธรรมดาอันนี้ฮอลแลนด์นะอันนี้ลูกผสมยักษ์ญี่ปุ่นฮอลแลนด์ อันนี้ก็เป็นตอฮอลแลนด์นะอันนี้มันไม่สวยนะพูดตรงๆนะ ก็กิ่งโน้ม ดอกชั้นนะแต่ว่าชั้นก็ชั้นธรรมดาแบบนี้แหละนะที่ดูไม่สวยแต่ว่าเขาก็ให้ให้ดอกเยอะดีนะก็ถ้าไปเลี้ยงซื้อปูนไปเปลี่ยนดินใหม่ก็คงจะสวยได้ ก็สองร้อยแปดสิบบาทสามต้นนี้นะอันนี้สามต้นนี้สองร้อยแปดสิบบาทอันนั้นสามต้นสามร้อยบาทรวมส่งกล่องมาถึงเมื่อวานแล้วนะอันนี้มามาขายดูเพราะว่า ผมขอส่งวันเสาร์นะครับผมทุกท่านเลยก็มีหลายท่านด้วยที่ช่วยมาครั้งนี้เพราะว่าก็สะสมกันมานานเลยเป็นอาทิตย์เลยนะครับผมตั้งแต่นู้นเลยเนาะตั้งแต่นู้นเลย ตั้งแต่เริ่มเริ่มอาทิตย์เลยก็สะสมมาก็หลายท่านด้วยเดี๋ยวผมจะได้ส่งให้วันเสาร์ทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากกับความล่าช้าขอบคุณนะครับผมช่วงนี้ผม ก็ พอดีขออนุญาตพูดนิดหนึ่งเนาะก็มีถาม เอฟ ซี ถามเข้ามาด้วยเนาะคุณคุณแม่คุณพ่อถามเข้ามาเรื่องเรื่องแม่ว่าป่วยเป็นอะไรบ้าง อ่าพอดี ช่วงนี้ก็แม่ป่วยนะเป็นเป็นโรคที่ ที่ต้องใช้เงินเยอะๆเลยนะที่เยอะมากๆนะเป็นโรคที่ใช้เงินที่เยอะมากๆกันแหละนะ ก็เราคงจะรู้เนาะ <laughs> พูดแค่นี้ก็คงรู้ว่าเป็นเป็นอะไรกัน ก็ขอบคุณนะกำลังใจก็ผมขอบคุณมากก็ ขอส่งวันเสาร์ทุกท่านเลยนะก็จะหลายท่านอยู่นะขอบคุณทุกท่านที่ช่วยเหลือผมมาขอบคุณมากขอบคุณที่สุดเลยก็ ขอโทษกับความล่าช้าพอดีก็กล่องก็สั่งไปก็มาช้าก็พอมีตังก็ได้สั่งกล่องมาแบบนี้นะ ก็ เป็นการหมุนเวียนในการทำงานนั่นแหละ นะเดี๋ยวพาเจนี่อาบน้ำก่อน <laughs> ร้อนมากนะเดี๋ยวพาเจนี่อาบน้ำขอบคุณครับผมขอบคุณแล้วก็สวัสดีตรงนี้เลยครับผมสวัสดีครับ